สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Zoozamu นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตตัวละคร ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด แล้วครับ เป็น Lord Knight แล้ว เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่การให้ดู ดี พี เอส ก่อนเลยแล้วกัน ว่า ดี พี เอส ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ใช้เป็นดาบมุรามาสะ เดี๋ยวจะอธิบายของอีกทีนะครับ เป็นดาบมุรามาสะ ตอนนี้เคลือบไฟไว้ เดี๋ยวจะกินอาหาร แล้วใส่เลยนะครับ ดูว่า damage ดี พี เอส อยู่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค จะดู ดี พี เอส ตอนหนึ่งนาทีเลยนะครับ ตอนนี้ ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ แสนห้า ตอนกด Berserk นะครับ จะดู damage รวมตอนหนึ่งนาทีว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ สองแสน โอเค Berserk หมดแล้วนะครับ ดี พี เอส อยู่ประมาณแสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ด แสนหก แสนเจ็ด จะหนึ่งนาทีนะครับ โอเค โดยประมาณนะครับ damage รวมจะอยู่ที่ประมาณ แปดล้านแปดนะครับ อันนี้สายเติมน้อยนะครับ อาจจะเทียบกับสายสุลต่านไม่ได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายตัวละครนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ฟันอยู่ เดี๋ยวฟันให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของ stat นะครับ เอ เอส พี ดี จะอยู่ที่ สี่เก้าห้า แต่ว่าถ้าได้ buff จากพีทอีกก็จะเป็น ห้าร้อย นะครับ ซึ่งจะสูงสุดแล้ว ห้าร้อย ส่วนคีคีพื้นฐานมันจะอยู่ที่ เก้าสิบหก แต่ว่าถ้าตีติด buff จากเฟืองมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตีติดคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ P Attack อยู่ สองพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็จะมีตัว พี วี อี Damage Bonus อยู่ ห้าแปดแปด นะครับ คี damage อยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ โอเค stat ก็จะอัพเป็น AGI แปดเก้า Strength ตอนนี้อยู่สามเก้า Luck ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะลง Strength ยาวๆแล้ว โอเค ส่วนต่อไปของ ก็ใส่เป็นมุรามาสะ บวกสิบเอ็ดนะครับ Modify เป็น normal attack Modify เป็น normal attack แล้วก็ การ์ดจะใช้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ จะเป็นวูฟสามดาวกับมดสองดาวนะครับ มดขาวเพิ่ม attack อ่ะเกลือไฟไว้ เสื้อจะใส่เป็น modify เอ่อ modify strength แล้วก็ การ์ดเป็นการ์ดปิกกี้นะครับปิกกี้สามดาว ก็คุมเป็น modify ignore pdef นะครับ คือทะลุทะลุ damage กายภาพ แล้วก็ การ์ดเป็นคอนดอร์ซึ่ง เอามาใส่เล่นๆนะครับ รองเท้าก็เป็น modify ignore pdef เหมือนกัน ทะลุกายภาพ แล้วก็การ์ดเป็นไวโรสนะครับ เพิ่ม AGI ส่วนประดับ ปลอกคอหมาสองรูบวกแปด จะใส่การ์ดเป็นแมนติสหนึ่งใบ แล้วก็โคโบหนึ่งใบหนึ่งดาวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ Critical Rin บวกสิบนะครับสองรูจะใส่เป็น โคโบสองใบหนึ่งดาวนะครับ ส่วนหัวใส่เป็นการ์ดหนูม่วงนะครับ การ์ดแคมป์หนึ่งดาว อ่าที่เหลือก็จะเป็นอ่าอันนี้เอ็ดก้าใส่ตีขนาดใหญ่นะครับ เอ็ดก้าปลอม โอเคประมาณนี้ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นการ์ดเรือ เฟือง โอเค เฟือง ตอนนี้จะใส่เป็นตัว Divine Empowerment กับ Aftershock ตามนี้นะครับ เลเวลเจ็ดกับเลเวลหก ซึ่ง Aftershock จะให้ Critical เพิ่มขึ้น สามสิบห้า ถ้าเราตีครบ สิบห้า ครั้ง ซึ่งเราตีเร็วอยู่แล้วนะครับ มันจะได้อยู่แล้ว แล้วก็ Divine Empowerment ก็คือเมื่อเราใช้ Aura Blade อะ P Damage ที่มองข้าม Def มันจะเพิ่มอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น rune เป็น rune สำคัญนะครับ Momentum ซึ่งจะเพิ่ม Attack Speed ให้ สี่เปอร์เซ็นต์ มากสุด สี่ ชั้น ก็คือทับซ้อนกันได้ สี่ ชั้นต่อเนื่อง ซึ่งเราตีตลอดอยู่แล้วมันติดตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนเฟืองนี้ไม่ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เอามาใส่เฉยๆ เพราะว่ายังหา ที่ดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าหาได้ก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ โอเค เรามาดูเรื่อง skill นะครับ อ่ะ จะอัพประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Bash ห้า Magnum Break ห้า Provoke ห้า Endure ห้า Sword Mastery สิบ แล้วก็ Regen เลือดอีกสิบนะครับ ซึ่ง Endure มันจะมีผลตอนที่ใช้ Concentrate class สามนะครับ ตอน skill class สามมันจะมีผล โอเค อันนี้ก็จะอัพเป็นขี่ เป็ดนะครับ ขี่เป็ดวิ่งเร็วห้า เป็น Sword Quicken สิบ Ring Bash ห้า Vanguard Force สิบ Charge Attack ไว้ พี วี พี ไว้ต่อสู้นะครับหนึ่ง อ่า Study ห้า แล้วก็ Lion Holding สามนะครับ อันนี้มันจะเดี๋ยวผมจะอาจจะใช้เฟืองเฟืองที่มัน พอติด Lion Holding แล้วเด้งเลือดครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอช่วยได้ โอเค มา skill high class แนะนำให้อัพ Berserk ก่อนเลยห้านะครับ เพราะว่ามีผลต่อการ boost damage อย่างมาก มันเพิ่มเยอะมากครับ แล้วก็ มาอัพ Aura Blade สิบเลยก็ได้ Aura Blade แล้วค่อยๆอัพตัว Concentrate แต่ว่าชื่อมันยังเป็น bug bug อยู่นะครับ เป็น Concentrate ก็คือมันจะเพิ่มฮิตแต่ว่ามันจะลด P def ของเรา ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาเฟืองที่มัน มันลด P def น้อยลงอะครับ มันจะมีเฟืองอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมันชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ เฟืองที่เราควรใส่ ก็จะมีอันนี้นะครับ โมเมนตัมหนึ่งอัน มี After Shock หนึ่งอัน แล้วก็มี Divine Empowerment หนึ่งอัน แล้วก็มีเนี่ยครับ Dauntless Order ก็คือ Concentration นะครับ จะเพิ่ม P Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเอฟเฟกของ Defense ที่มันลดลงจากตัวเราครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับ Knight สายตีไวหรือสายคี โอเค skill ผมจะ setting อย่างนี้นะครับ การตั้งค่าอัตโนมัติ แต่ว่าเราจะกดพอเรา เคลือบอาวุธเป็นธาตุไฟ เราเราจะใช้มือกดที่เป็น Magnum Break มันจะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนขนนก ผมก็จะใส่เป็นสี่ ทองม่วงหนึ่งนะครับ ก็อะไรอัพได้ก็อัพ ก็สะสมก็ค่อยอัพไปนะครับ ทองใหญ่ใส่ขั้นหนึ่งอยู่นะครับ ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ประมาณนี้ แล้วก็ statue รูปปั้นนะครับ ก็กำลังอัพอยู่ นี่นะครับ ก็จะเป็นสองอันแรก เลเวลสามเลเวลหนึ่งเดี๋ยวจะต้องอัพขึ้นเลเวลสี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลเวลสี่มันจะปลดล็อก ปลดล็อก P Attack อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะอัพขึ้นเป็นเลเวลสี่ แล้วก็อัพอันนี้ก็คืออันแรกนะครับ อันนี้เราจะอัพอันแรกกับอันที่สาม อันแรกมันจะได้ P Attack อันที่สามมันจะได้เจาะทะลุ ป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็ส่วน Valkyrie Wisdom อันที่สองเราจะอัพอันแรก เน้นอันแรก เน้นอันแรกก่อนนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวนี้ตัวโล่ ตัวโล่เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้นะครับ เพิ่ม luck ด้วย แล้วก็เพิ่ม P Attack ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพรอไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งของหายาก Medal Medal ก็จะอัพอันแรกกับอันที่สองเป็นหลักนะครับ อันที่เหลือจะปล่อยไว้เลเวลห้าอะไรอย่างนี้ เน้นอันแรกอันที่สองให้เต็มก่อน โอเค title ตอนนี้อยู่ระดับ Moon Disciple นะครับ สีม่วงหนึ่ง แล้วก็สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงจะใช้เป็นซามูไรถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วน Equipment ก็จะใส่เป็นคีสี่ Attack สองนะครับ คีสี่ Attack สอง stat ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Attack Speed อยู่สองร้อยยี่สิบสอง คีห้าสิบเก้า คี damage อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ P Attack อยู่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังเป็นขั้นศูนย์อยู่ แต่ก็สามารถปาดได้แสนหกแสนเจ็ดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด Berserk ให้ดูทีปุ๊บ damage มันจะโดดมากเลยนะครับ ให้อัพเต็มหมดเลย เนี่ยครับ อันนี้เบาแล้วสักเกลือไฟน่าจะหมด อ่า ใช่ เกลือไฟหมด โอเค ก็ตัวละครเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ